บัดนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านางชฎาพร อินยา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. <coughs> Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ arahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูต วิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุธีระ ทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวหังสัมมา สโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโญ ญายายุตะคุณโยคะวะ สัปปวัตตังอสุมิตะยัมหิปิตะเถวตัง ตะเถวยะถาตินเทียนติทันเทเอวังวินาตทิตะ เรสะมะสัมภาเวนะโลเกกา ทาจิจะเจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุ ทัสถัง วินโยหิปันทิตะ ชเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัน จุปะลัพพนิยัง เกสัญจิสุตุ วิธิตังคุณากาย ตายะนาเมหิเยวชนะ ตายะสุวิสุตตัมปิสมุปัสสตังมะนะสิ สุทธาปสาททาหัง ปุญญาธิ กานะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานะมุขะสารนังคตานังปุชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสกิ จิริยายุปานิส ยะถังสัมมากิเลสมะละ โสทานาสิทธิยาจะสาธุหิหัตถกุสะเลหุปา เสวนียังปานีหิจาปิสรณังคามานียะ เมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุนะมัสสมานาปูเชมะจาปิ สัตตตังสุ ปัสสันนจิตตาสัทธานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะสัทธะ สุกะเตนะสุขี ภาเวมุเตเชนะตัสสะจะ สัทธาปิสุวัติหุนตุโยจะ ทะเจทะธัมมะ วินายังหิ ปะมานาภูโตโยกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสายา จะยายะอายัมปิโหตุวัตถุ ตะเยปริจิตโตสุ ปสาทกาโร โย จักขุมา โมหะมะลา ปะกัฏโฐ สามัง วะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะ ปาสา วินิโมกขยันโต ปาเปสิ เขมัง ชะนะตัง วิเนยยัง พุทธัง วะรันตัง ศิรสา นะมามิ โลกัสสะ นาถัญจะ วินาถ วินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโย วิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทะระสะธารีสาตาวะโห สันติกโรสุจินโนมะธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาโปปะเก กิเลสเตเชสันโตสยัง สันตินิโยชะโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังโฆสังฆังรัต วิรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะ เตนิคะนะโมมหาสังฆสาปิ วิ สุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัต ทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิ เตชวา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสัทธาวาสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิ ทัสหิโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา เสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปัสสาเลยยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะอาวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตะระหิตาภควโตปุระโตสันปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัญโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะ สังคันติอัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวมะสมาทะขังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรกันติปันทิตาติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทะ ขีลังโอหะจามะเมชาเต จารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตุสุสูนาคาติ อัตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคะ วิสันติอปายะภูมะภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติตี อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภคว ภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พุทธภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิงภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธาภาริสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกามนุ กะสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตา สมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสา ภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิ ปัสสันนะมาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระหังสุ ปาตุ ระหุญาณังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตามะทะขุงสหัสสังอาทาสตริง สตังเอเกสหัสสานังมนุสานามัทสุงอเปเกนันตะมัทกุงทิสาสภาปุตตาหงตัญจะสพังอภิญญายาววิขิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตายิสมีคิราหิ อนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหสาเหมาวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง โม สาตาคิลาติสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชา ทัตตาลัโถปัสสาสติคันธภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโต ชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสตินาคาทานาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาละโถทักขิเนนะ วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานา อัฏฐังสุวเนกปิวัตละวัฏเวเตสังมายาบิโนทาสาอาโค วัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิโภจะวิภูโตสหจันทโน กามเสโสจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโท โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตโลเสโน จะคันธปูนโลราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิ โขเจวะติมพโรชุริสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภา สหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถากูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสตราอาโกปายาคาสหยาติภิยมุนาทัตตาลถาจะอากูนาคายสัสสิโส เอราวันโนมหานาโกโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสห สา หารันติทิพาชิทาปะขีวิสุทธจักขูเวหายาสา เตวนะมัชฌะปตตาจิตราสุปันนาอิติเต สะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วหายันตานาคาสุปันนาสาระนะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะมหาทาโร ปหาทาโรนมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหุ พัทธมุปาขโมสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะโมวรุณาวารุณา สูโมจะยัสสะ สาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนโทจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขันติ นักขัตตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนางวาสโวเสโถโสปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลามคิริสิขาลิวะ อาริทกาจโลชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วารุณวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยารุจิลาอากูอาโควาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตวากิตูปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกาอาคู เทวาวิจักขณาสธามัตตาหารคชาสม มิสกา จายสัสสิโนฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสสะกายาตเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตลาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรตีโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปะวุฒชาติมังขีลังโอคะตินนะมานาสวัง ทักขีโมคะตรังนาคังจันทวังอิ อสิตาติตังสุพรัมมาปรมโตจะปุตตาอิทิมันโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพระมโลกานังมหาพรหมโลพิ ทิต ถติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโส เท ทเสถะอิสราอาโกปัจเจกะ วะสวัติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระสิมาระเสนาอภิกามิ ปัสสกนัสสะมันทิยังอาถาคันหาถาพันธาถา ลาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเลถะ มาโวมุนจิตะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตมาระ กันหัสมันทิยังเอถะคันหาถาพันธะถา ราเคนะพันธมุตตุโวสมันตาปริวาเลถามาโว มุนจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสตรัง กัตวานะ เพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสุวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติสังกุโทอสยัง วเสตัญจะสพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิ ปานินาตะละมาหัจจะตรังกัตวาภาเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคฐานายันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววิขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะหุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะเนนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตะสังคามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติสา